มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ สำหรับในคลิปนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่เป็นข่าวใหญ่นักนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามีมากมายหลายเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ผมเริ่มกันที่การปล้ำในรายการ Dynamite ของ aew กันก่อนนะฮะ ซึ่งมีการเปลี่ยนมือของแชมป์เส้นสำคัญครับ แมตช์นี้นะฮะ วาดโลเจอกับ Powerhouse Hobbs เป็นการชิงแชมป์ ที เอ็น ที ที่พิตสเบิร์ก เพนซิลเวเนียครับ Powerhouse Hobbs เนี่ยได้ทาง คิว ที Marshall มาช่วยเหลือนะฮะ ส่วนทางวาดโลก็มีทางอาร์แอนเดอร์สันและเพนต้าครับ ออกมาขัดขวางเอาไว้และตอนสุดท้ายก็เป็นทางด้านวาดโลจับ Powerbomb ซ้ำๆไปนะฮะ สามารถกดนับสามเอาชนะ แล้วก็กลายเป็นแชมป์ ที เอ็น ที ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้เขาก็เสียให้กับ Powerhouse Hobbs เนี่ยแหละ เมื่อช่วงเดือนมีนาคมนะ ตอนนี้ก็เอากลับมาได้แล้วเป็นแชมป์สมัยที่สามของเจ้าตัว ข่าวนี้ครับ เป็นข่าวที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ข่าวเก่าแต่อย่างใดครับ เป็นข่าวล่าสุดที่รายงานมาว่าหลายส่วนหลังฉากครับ โดยเฉพาะดิวิชั่นหญิงของ WWE เนี่ยถูกตัดออกจากศึก Raw ใน อี พี ล่าสุด และเหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจให้กับนักมวยปล้ำหลายๆคน ซึ่งเกิดขึ้นไม่นานก่อนที่โชว์จะเริ่มขึ้น รวมถึงเนื้อหาบางส่วนเนี่ยถูกยกเลิก ทั้งๆที่มีการเตรียมการเอาไว้แล้ว พี ดับเบิลยู Insider ครับ บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเนื้อหาที่ถูกตัดออกไปนะฮะ และทำให้นักมวยปล้ำหลายๆคนไม่มีความสุขเลย การเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้ายนี้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ Triple H เคยทำนะฮะ สมัยที่เขาได้ดูแลงานเต็มตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า เนี่ย ก็จะไม่มีข่าวทำนองนี้ออกมานะฮะ แต่ที่รู้ๆกันครับ พอมีการขายสมาคม WWE Vince McMahon เริ่มมีส่วนมากขึ้น ข่าวในแนวๆนี้ออกมาเยอะขึ้นครับ ในโชว์แทบจะทุกสัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่านี่อาจจะฟังดูเหมือนเป็นข่าวเก่า แต่จริงๆแล้วเป็นรายงานล่าสุดจาก พี ดับเบิลยู Insider นะฮะ ที่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเนื้อหาหลายๆส่วนของโชว์เนี่ยถูกตัดออกไปในรายการประจำสัปดาห์ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่ทำให้นักมวยปล้ำและทีมงานเกิดความสับสน เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นก่อนโชว์จะเริ่ม ข้ามมาที่ฝั่งญี่ปุ่นกันครับ กับค่าย New Japan Pro Wrestling และ Stardom นะฮะ ซึ่งเป็นค่ายของ Mercedes Moné ครับ หรือที่เราคุ้นชื่อกันในนาม Sasha Banks สมัยเธออยู่ WWE ซึ่ง Mercedes Moné เนี่ยกำลังจะมีแมตช์ปล้ำในศึก All Star Grand Queendom ครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนตามเวลาท้องถิ่นนะฮะ เป็นการป้องกันแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี เจอกับมายุอิวาทานิ นักมวยปล้ำแนวหน้าชั้นนำของ Stardom และตอนนี้มีข่าวอัปเดตมาว่าทาง Mercedes Moné กำลังเจรจาเพื่อขยายสัญญากับต้นสังกัด จารย์เดฟแห่ง Wrestling Observer ครับได้รายงานว่าบริษัทใหญ่ของ New Japan Pro Wrestling กับ Stardom ที่ร่วมมือกันเนี่ยกำลังตกลงกับ Mercedes Moné ครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เธอมีการปล้ำต่ออีก แต่ขณะนี้ยังไม่ได้มีข่าวแน่ชัดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะถ้าสังเกตจากการโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเธอ หลายครั้งหลายคราก็รับรู้ได้เลยนะฮะว่าเธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เธอก็ได้ประกาศลงใน ไอ จี Story ว่าเตรียมตัวจะย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นเต็มเวลาแน่นอน ซึ่งก็หมายถึงคิวการทำงานด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วสัญญาของโมเน่ครับจะเป็นกึ่งกึ่ง free agent ที่สามารถไปปรากฏตัวที่ไหนก็ได้ แม้ว่าจะเซ็นอยู่กับทางฝั่ง New Japan และ Stardom ก็ตาม ซึ่งก็ตรงกับการให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sports Illustrated ครับนักมวยปล้ำสาวคนนี้ก็ได้บอกกับแฟนๆว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังใหม่ของเธอไปแล้ว แล้วก็มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ เป็นข่าวของ Ronda Rousey หลายคนก็ถามว่าเธอหายไปไหนนะฮะ โดยข่าวนี้ครับ เดิมทีเนี่ยเชื่อว่า Ronda Rousey และ Shayna Baszler จะต้องชนะแล้วก็ได้แชมป์หญิงแท็กทีมที่ศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า นะฮะ แต่แผนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปในท้ายที่สุดเนื่องมาจากว่า Ronda Rousey ก็ไม่พร้อมเต็มที่ครับ แมตช์ที่ออกมาเธอจึงถูกใส่ไว้ในการปล้ำแท็กทีมหญิงสี่เส้า และ Ronda กับ Shayna ก็ได้มีส่วนในตอนท้ายๆของแมตช์เพียงเท่านั้นครับ แต่ก็เป็นผู้ชนะมาได้ ส่วนฝั่งของแชมป์แท็กทีมนะฮะก็ตกเป็นของลาเกล โรดริเกซและลิฟมอร์แกนครับในการเอาชนะเบกกี้ลินช์และทริสตาตัสซึ่งปล้ำแทนลิต้าในศึก Raw นะฮะพวกเธอก็เสียแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมีการหักหลังกันเกิดขึ้น หลายคนที่สงสัยว่า Ronda Rousey อยู่ที่ไหนตั้งแต่ศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า เธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวเลย Wrestling Observer ได้รายงานว่าเธอยังไม่พร้อมขึ้นปล้ำครับ ยังมีอาการบาดเจ็บค้างคาอยู่นะฮะ ตรงกับรายงานเมื่อก่อนหน้านี้ ช่วงก่อน WrestleMania เธอก็ไม่ได้พร้อมเต็มที่สักเท่าไหร่ และพอหลังจากจบแมตช์นั้นไปแล้วครับ เธอก็ต้องเข้าพักรักษา ส่วนทางเชน่าเนี่ยเนื่องจากเป็นคู่แท็กทีมกันก็ต้องหายไปด้วย ต่อกันที่ดรู แม็กอินไทร์ครับ นักมวยปล้ำคนนี้ก็ดูเหมือนจะมีปัญหาออกมาในช่วงหลังๆนี้นะฮะ ตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนภาพต่างๆใน Twitter ส่วนตัวครับเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะ จากรายงานก็เหมือนว่าเขาจะมีปัญหาส่วนตัวรวมถึงอาการบาดเจ็บ ซึ่งค้างคามา แล้วก็มาหนักเอาช่วงที่ปล้ำสามเส้าชิงแชมป์อินเตอร์ใน WrestleMania ก็เกิดคำถามครับว่าแล้วดรู แม็กอินไทร์จะหายไปนานแค่ไหน ข่าวนี้มาจาก Wrestling Observer นะฮะ ได้รายงานว่าอย่างน้อยเนี่ยดรู แม็กอินไทร์จะต้องพักอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกันครับ นี่เป็นเรื่องปัญหาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่งยังไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวที่ยังเป็นปริศนาอยู่ในการใช้ภาพสีดำในโซเชียลมีเดีย อันนี้ก็ต้องไปตามต่อกันอีกทีว่าเจ้าตัวมีเรื่องขัดข้องอะไรหรือเปล่า คราวนี้ก็ถือว่าเป็นงานอัปเดตกำหนดการของอาการบาดเจ็บและการปรากฏตัวของดรู แม็กอินไทร์ ในรายการประจำสัปดาห์ของ WWE ช่วงหลังๆนะเราจะได้เห็นกลุ่มใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือ LWO ครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นกลุ่มใหม่ก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่ากลุ่มนี้มีการก่อตั้งกันขึ้นมาในยุค ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วอ้างอิงไปถึง เอ็น ดับเบิลยู โอ เป็นกลุ่มชื่อดังนะฮะ แต่กลุ่มนี้เนี่ยที่เป็น LWO ก็คือ Latino World Order หนึ่งในสมาชิกยุคเก่าครับก็คือ Rey Mysterio นะเคยร่วมกลุ่มมาในสมัยก่อนครับ และหลังจากนั้นเมื่อเขามามีเนื้อเรื่องใน WWE กับกลุ่มนักมวยปล้ำรุ่นน้องหลายๆคนเนี่ยก็ได้รวบรวมสมาชิกแล้วก็ก่อตั้งเป็น LWO ขึ้นมาอีกครั้งใน WWE โดยหลักๆก็เป็นทีม Legado del Fantasma ครับ พี ดับเบิลยู Insider รายงานว่ามีการ booking ให้กับ LWO นะฮะออกมาเป็นกลุ่มเพื่อถูกโจมตี และจะส่งต่อไปถึงการแข่งขันในศึก Backlash อาจจะเป็นแมตช์แท็กทีมที่ Rey Mysterio จับคู่กับ Bad Bunny เพื่อเจอกับอีกสองคนจากกลุ่ม Judgment Day เพราะว่าศึกนี้ก็ไปจัดกันที่ประเทศเปอร์โตริโก และมีแบดบันนี่เป็นเจ้าภาพด้วย ส่วนเรียริปลีย์ครับ นักมวยปล้ำแชมป์หญิงคนปัจจุบันนะฮะ อาจจะต้องมี booking เจอกับเซรีนาเวกาซึ่งเป็นสมาชิกหญิงเพียงหนึ่งเดียวของ LWO ข่าวสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องสั้นๆนะเกี่ยวกับนักมวยปล้ำหญิง หรือจริงๆก็เป็นอดีตนักมวยปล้ำหญิงของ WWE ครับไนอาแจ็คนะฮะเธอโดนปล่อยตัวออกจากสมาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับนักมวยปล้ำอีกหลายๆคนเป็นล็อตๆเลย และได้กลับมาล่าสุดก็คือ Royal Rumble ปีนี้ครับออกมาเป็นคนที่ สามสิบ แต่ก็ไม่ได้เป็นผู้ชนะแต่อย่างใดนะฮะหลังจากนั้นก็มีปรากฏตัวในวงการมวยปล้ำอินดี้อีกเล็กน้อยเท่านั้นและไนอาแจ็คก็หายไปเหมือนเดิมครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่บนสังเวียนแล้วแต่ล่าสุดครับก็มีข่าวให้ได้พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งไนอาแจ็คเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไป โดยก่อนหน้านี้ครับเธอเป็นนักมวยปล้ำรูปร่างสูงใหญ่นะฮะแต่มาในวันนี้เธอบอกว่าสามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง สี่สิบแปด ปอนด์หรือก็เทียบเป็นกิโลกรัมก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โล นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว และเธอก็ได้กล่าวขอบคุณไปถึงชาร์ลอตแฟร์นะที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ ถ้าจำกันได้ในก่อนหน้านี้เราเคยเห็นข่าวไนอาแจ็คกับชาร์ลอตแฟร์ดูจะไม่ถูกกันนะแต่พอมาในวันนี้ทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับก็ถือว่าเป็นข่าวความเคลื่อนไหวหนึ่งในแวดวงมวยปล้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอเตรียมฟิตร่างกายเพื่อจะคืนสังเวียนหรือเปล่า จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะฮะซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เป็นข่าวเล็กๆข่าวสั้นๆครับที่อัปเดตกันให้เห็นความเคลื่อนไหวของนักมวยปล้ำในวงการแต่ละคนก็ไว้รอติดตามกันนะครับถ้ามีข่าวใหญ่ๆก็เดี๋ยวมานำเสนอกันอีกแน่นอนรวมถึงศึก Backlash ก็จะมาอัปเดตกันในคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ